อยู่ในช่อง iPhone
เอาเลยนะเอาเลยนะใส่เลย
เอ้ยข้างผมข้างผม
หลังกู
ใช่เหรอ เฮ้ย อันนี้สัตว์ต่อย
มาดิเหี้ยต่อยกันหมัดเปล่า
มาดิสัตว์
อ้า
ที่ต่อยมันอยู่
นี่พี่เก่งพี่เก่งข้างพี่เอาคนละตัวเหรอ
นั่นแหละที่ เออคนละ
เฮ้ยหมัดเปล่าเฮ้ยเฮ้ยกูจะแพ้
ตายมันตายแล้ว
เฮ้ยช่วยหน่อย
มาแล้ว โอ้มันไปต่อยพี่แทน
เฮ้ย
โอ้ย
เออ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่ยืนต่อยไปข้างนึงโคตรเหี้ยเลย
เหี้ย
ผมก็นึกว่าพี่ต่อยแต่แล้วเอายังต่อยกันอยู่แล้ว
ตาย เออยังตบตับตบตับอยู่เลย
แสดงว่าเมื่อกี้มันเกิดข้างอ่ะ
หนีไปไหนวะ
เหี้ยอะไรให้กูเลยปะ
เฮ้ยเกิดแล้ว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 บนนั้นเลยบนนั้นเลย
เอาเลยเอาเลยปะเอาเลยปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮียพร้อมแล้วเข้าอีก
ชั้นสองชั้นสองชั้นสองครับทุกคน
มันลงไปชั้นล่างแล้วมันลงไปชั้นล่างแล้ว อยู่ไหนวะ
นี่นี่นี่
ตรงไหนอะ
หลังพี่
ฮะ เหี้ยทำไมกูไม่เห็นวะ
เมื่อกี้มันขึ้นมาพอดีไง
อ๋อ อ้าวไอ้สัตว์ลุม
<laughs> มาตีตายป่ะพี่
ตายตาย
เฮียกูรำคาญแล้วเฮียกูการมาปรับปุ่มแล้วมันรู้สึกว่า
เฮ้ยเงาเงา
มันเฮีย
เอ้ย นี่นี่นี่ยังวิ่งอยู่พี่
เฮ้ยมีคนยิงโอ้ยโอ้สองตัวเลยว่ะ
ไปไหนแล้ววะมันยังวิ่งอยู่ชั้นบนชั้นบน
เฮ้ยเกาะม่วงหน้าพี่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 ช่วยหน่อย
ไอ้เฮียนี่แหละไอ้สัตว์
เอาเลยโอ๊ตเอาหน่อย
ตายเลยตายเลย
ตาย พอเขาก็
มึงนี่เอเอ้าเอาไปก่อน
มีคนกำลังเดินมานะมีคนกำลังเดินมานะ
กูลองหนให้แล้ว
นี่ไง วิ่งมาแล้วพี่
เอามันเอามัน
ตายพี่
เหี้ยตัวกูโคตรดีเลยว่ะ
อุ้ยไม่อีก
มันจะกลายร่าง
จอกเหี้ยไอ้สัส
เมื่อกี้กูเห็นศพที่มีกระบองอยู่หายไปไหนวะ อ๋อนี่
เฮ้ยมีคนวิ่งพี่พี่พี่
เฮ้ยใครอย่าผมเพื่อนนึกว่าเพื่อน
ไอ้เชี่ยมันเข้าไปในบ้านมันหลุดเข้าไปในบ้าน
ตาย
ไอ้สัตว์กูติดกำแพงแล้วมึงอ่ะเชี่ย
เอามันเอามัน
เออนั่นแหละ
กูมีเต็มแล้วเพื่อนแต่ก็มา
เฮ้ย เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
ไหนอะ
นี่ ไหนวะ
เจอละเจอแล้วเจอแล้วอยู่ขวา ขวาอยู่ขวาตีกันอยู่ตีกันอยู่
เอ้าเฮียมันมีศพหลบอยู่ในพุ่ม
เอ้าเฮีย
ดีไหม
โอ้ยกูโดนจับ
เออพี่เก่งโดนจั
กูโดนจับ
ไอ้เหี้ยกูโดนจับเหมือนกัน เออเฮ้ย
โอ้โหน็อกเลย
เมื่อผมตายในเกม NARAKA ขออธิบายแป๊บหนึ่งคือในเกมเราให้เพื่อนเราซื้อยันคืนวิญญาณเพื่อคืนชีพและราคาของมันคือ 9,000 และนี่คือสิ่งที่ทีมผมทำ
เอ้ยเฮียซื้อผิดไอ้เฮียซื้อผิดไอ้สัตว์
ชิบหาย
ยานคืนวิญญาณไอ้เฮียอยู่ข้างล่างไอ้เฮียถุงหยกวิญญาณพ่อมึงไปกดน้ำเฮียอะไรวะไอ้เฮียเอ้ย
เหลืออะไรเหลืออะไร
เหลือ 7,500
อ่า
เฮ้ยมีคนตามกูมา
ไอ้เหี้ยโอ๊ตอย่าตายนะโอ๊ต
ใช่เหรอ
เออ
ตายก็คือ
ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้วไป
I
โอ้บอก
appreciate your help.
ความหวังที่ฉันได้กลับมา
เฮียความหวังไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยเรื่องของกูไม่มีสู้ใครด้วย
เมาที่พี่เอากระบองมาให้
ดู
เอ้ยตรงนี้น่าจะเล่นได้อยู่ปะ บ้านระฆัง อุ้ยอุ้ยตีเลยเหรอโอ้โหข้างหลังเต็มเลย
เป็นล้านเลยเหรอพี่
โอ้โหเป็นล้าน
โอ้โห
On my marker.
นี่โดดลงมาแล้วโดดลงมากันเต็มเลย
น่าจะ สองตัวสามตัวข้างล่างสามตัว เออมัน บวกกันอยู่
Does anyone want this?
ไม่ใช่ตีเดียวกันไม่ใช่ตีเดียวกัน ต้องเอาป่ะต้องเอาป่ะ
โดดลงไปแล้วมันโดดลงไปแล้ว
อย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำ
ข้างล่างข้างล่างตีผม ข้างล่างตีผมก็สู้กันอยู่ ครบตีเลย
แจมแจมแจมเลยพี่
เอาเลยเอาเลยจังหวะนี้แหละ
มาแล้ว นั่นแหละ
ยิงสนับสนุนแคนโดนหรือเปล่า
พี่
มัน
ตาย
สวย
วะไม่ตายเออมัน
ตาย ตาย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 แล้วอุ้ยพี่ก็ตายว่ะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเหลือตัวเดียวแล้วมันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียว
เดี๋ยวเล่นไปนะ
เหลือตัวเดียว เอาไปเลยเอาเลยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเอาให้ตายเอาให้ตาย
ไอ้เหี้ยวุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาให้ตายเอาให้ตาย เอาให้ตายเลยเอาให้ตายเลยไม่ต้องชุบ
พี่โอ๊ตชุบไปก็ได้
มันจะตายแล้วเอาให้
พี่โอ๊ตชุบไปก็ได้
เฮ้ยตาย ตายละสวย
โอ้ชนะแล้วที่หนึ่ง ว้าวยูมิ
เหี้ย
แชมป์ได้ไงวะ
โอ้ ก็
พี่โอ๊ตเอาตังค์ไปทิ้งอีกไอ้ที่นี่
สร้างสีสัน
ไปเอาตังค์ไปที่
ซื้อผิด
เกือบแพ้ละ
ไอ้เหี้ยแบบวิญญาณกูเห็นวิญญาณปุ๊บกูกดเลยเหี้ยเร็วจัดปุ๊บเอ้าถุงวิญญาณไอ้เหี้ยถุงวิญญาณไอ้ชาติหมา
กูยืนเป็นฟอนต์เกิร์ดยืนดูอะแม่ง